สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ MG6 คันนี้ติดเป็นจอ Android ตรงรุ่นของ Sirocco นะคะ RAM 4 ROM 64 ตัวนี้ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon แล้ว ทัชสกรีนลื่นไหลแบบนี้เลย หน้าจอมีขนาด 9 นิ้ว รองรับระบบเดิมของตัวรถ กล้องถอยเดิม อีกทั้งยังมีฟังก์ชันแอปพลิเคชันต่างๆ ให้ลูกค้าได้เลือกเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ เพลิดเพลินกับการฟังเพลงตลอดการเดินทางได้ หรือจะเป็น Google Map หรือจะเป็นการใช้งาน2หน้าต่าง ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เท่านั้นยังไม่พอตัวจอยังรองรับแอปพลิเคชันต่างๆ คุณลูกค้าสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทาง Play Store ยังมีอีกหลากหลายแอปให้ลองได้เลือกชมกัน หากท่านใดสนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้ สามารถสอบถามเข้ามาที่ Line แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันที่ Mirage Audio ทุกสาขาค่ะ